สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแมงปอยเลยนะคะ กับช่อง MANGMUBINDEI และวันนี้นะคะเราก็จะมา reaction นะคะ กับตัวคลิปสัมภาษณ์เนาะกับคู่จิ้นที่เรียกได้ว่าคลั่งรักแห่งปีนะคะ กับคู่จิ้นเน็ตเจมส์นั่นเองก็คือคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปสัมภาษณ์จากช่อง madan dot fun เนาะก็ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็เป็นคลิปสัมภาษณ์นะคะ ในส่วนของเรื่องไหนที่เน็ตเจมส์เคยซ่อนไว้ไม่บอกใครก็คือแบบเป็นความลับเนาะก็คือแบบมีการมาสัมภาษณ์ความรักต่างๆ ความลับ จะพูดว่าความรักก็ยังไงยังไงอยู่ก็คือแบบก็อาจจะเป็นความรักนั่นแหละ แต่ว่าในคลิปสัมภาษณ์นี้เนาะก็คือเป็นความลับที่ซ่อนไว้ไม่บอกใครคือแบบน่าจะเป็นความลับที่เน็ตเจมส์ไม่ได้บอกใครนะคะ ก็เป็นการสัมภาษณ์ที่ ต้องมาลุ้นกันนะคะว่าจะมีการสกินชิพหรือจะมีการคลั่งรักขนาดไหนก็เอาเป็นว่าเราไปรับชมคลิปสัมภาษณ์นี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย
เป็นคนที่ชอบซ่อนมากกว่าครับเพราะว่า
หมายว่าเจมไม่ตอบ
ตอบ
ตอบ
ใดๆคือเห็นถึงความแตกต่างมากเลยเนาะกับกล้าม
เจมส์ ไม่วันนั้นคือแบบมัน แต่ว่า
อื้อหือ เขินนะเขินขนาดตัวกับขนาดสีผิวคือแบบเป็นอะไรที่แบบลงตัวมากเลยนะกับคู่นี้ ซ่อนความกลัวค้นความฝันไปกับเน็ตเจมส์
เจจะเป็นคนที่ชอบซ่อนมากกว่าครับเพราะว่ามันตื่นเต้นดีครับทั้งความกดดันทั้งความกลัว
กลัวเจออย่างเงี้ย
เออใช่มันกลัวกลัวเจอแต่เราก็ชอบนะที่จะไปซ่อนแบบเงี้ยใช่ครับ
กลัวเจอ เนสอะจะชอบซ่อนเหมือนกันครับเพราะว่าคือไม่อยากเป็นเพราะถ้าเป็นแล้วอะมีมีคนเดียวไงพี่ถูกป่ะก็แบบกังวลเพื่อจะแกล้งพวกว่าก็เลยไปทั้งกลุ่มเลยไปซ่อนทั้งกลุ่มเลยก็รู้สึกว่าแบบอุ่นใจกว่าถ้าแบบมีหลายคนใช่เพราะเหมือนกับกลัวหาไม่เจอแล้วแพ้ครับ เอาตรงถ้าสำหรับเนสเนสก็เจอสุดท้ายทุกครั้งเลย
เขาหมายถึงซ่อนเงินซ่อนอะไรอย่างเงี้ยเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
จะ
ไม่ใช่เหรออ๋อไม่ใช่เหรอ
อันนี้คือไม่เจอเขาไม่มี
อ๋อ
อื้อหือ
ไม่ได้ซ่อน
ซ่อนเก่งเหรอหรือว่าไง
ถ้าของเนสอะเนสจะรู้สึกว่า เจมตอบ คือเนสเนสรู้สึกว่าแบบจะซ่อนไม่ค่อยเห็นก็คือเวลาเนสเสียใจหรือรู้สึกแบบรู้สึกแย่รู้สึก fail อะครับเราไม่อยากให้ใครเห็นในมุมมองทางนี้ของเราเราก็จะเก็บตัวแต่ถามว่าเราจะระบายทางไหนเนสอะเลือกที่จะแบบเป็นการพิมพ์ลงโทรศัพท์มากกว่าคือบางเรื่องอะมันไม่สามารถที่จะไปพูดคนอื่นได้อย่างนี้ก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นพิมพ์ไปในนั้น
พิมพ์ไปในแชทแล้วก็ส่งให้เพื่อน
พิมพ์ไปหาเจม
อ๋อก็ยัง
อืม
แต่หมายว่า
ได้อยู่
อืม
เจมไม่ตอบ
ตอบตอบอยู่
ตอบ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 
ก็ต้องปรึกษากันบ้างแหละเนาะ
ครับผม มันไม่ได้แค่มีความรู้สึกเสียใจที่ต้องซ่อนไว้ด้วยครับมันก็อาจมีความรู้สึกดีใจแต่เราแบบไม่อยากพูดเก็บไว้แบบเป็นความภูมิใจที่แบบว่าเรารู้สึกเองอะไรเงี้ยครับแล้วก็เวลาแบบชอบใครเงี้ยก็แบบไม่กล้าบอกเขาก็นี่ก็เรียกว่าซ่อนใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
หรือไม่ไม่ก็เวลาเราเกลียดใครใช่ไหม
เดี๋ยวก่อน
คือแบบกำลังกำลังคิดอยู่ไง
เออเออเออแต่เจมชอบซ่อน ชอบใครก็ไม่บอก
ใช่
เกลียดใครก็ไม่บอก
คือคือไม่ไม่คือเอาจริงๆเป็นคนที่แบบเปิดใจอ่ะคือเปิดใจยากมากนะเว้ยถ้าเกิดแบบเราเพิ่งจะรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยอืมใช่ประมาณนั้น
รู้รู้คือเน้นรู้รู้รู้
ใช่เรารู้กัน
รู้หมดรู้หมดอืมมี
พูดเยอะ
อ๋อไม่ก็รู้เรารู้กันไง
พิรุธ
อ๋อโอเคโอเคใช่
ใช่ เจมรู้สึกแบบว่าพี่เนทจะเป็นคนเกรงใจแต่ไม่ค่อยพูด ใช่ชวนไปไหนตัวเองจะไม่กล้าปฏิเสธจะแบบเออยังไงอะไรก็ได้แต่ลึกๆก็จะแบบมีความเกรงใจอยู่ผ่านสีหน้าแววตาจะเศร้า <laughs> ชอบทำตาเศร้า
มันเป็นคนตาเศร้าอยู่แล้วเนี่ยจะร้องไห้แล้วเนี่ยครับเห็นปะ
<laughs> อ๋อ นั่นแหละครับก็เป็นสิ่งที่เจมมองเห็น
อ่ะส่วนเนทนะเนทรู้สึกว่าแบบเจมส์เป็นคนที่จริงจังแล้วไม่จริงจังในคนคนเดียวกันครับ เพราะรู้สึกว่าแบบบางทีอ่ะคือเนทเป็นคนที่แบบไม่ไม่ค่อยกล้าแกล้งน้องเพราะเหมือนกับด้วยความที่เราอ่ะอยากสนุกสนานของเขาด้วยก็เหมือนกับเราแบบแคร์ว่าไม่อยากทำลายความรู้สึกเขาถ้าเราแบบไปเล่นอะไรเล่นหรือเปล่าบางทีอ่ะเจมจริงจังแบบวันไหนที่น้องเขาไม่จริงจังเราก็งงว่าเฮ้ยมาแปลกเว้ยเพราะแบบบางทีแบบเล่นไม่เล่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบน้องเขามีจุดนี้ที่แบบเป็นคนสองบุคลิกในตัวเดียวกัน
อ่ะ สรุปคือ
ตัวเองรู้ตัวไหมว่าตัวเองเป็นคนคิดคิดมากอะ
เฮ้ยอันนี้อันนี้รู้
คิดมากมากนี่
คิดมากๆเหมือนกันใช่
นี่คือเป็นคนที่คิดมากแล้วนะนี่คือแบบมากมากมากกว่านี้
รู้แล้ว ใช่อันนี้คือ
รู้กันไปอีก
อยู่ด้วยกันได้
เออ
เหมือนกับเราเป็นคนแคร์พี่ไม่ไม่รู้ทุกคนเป็นแบบคือสมมติว่าเรายิ่งแคร์ใครมากเรายิ่งแบบคิดมากกับเขาว่าแบบเฮ้ยถ้าเราพิมพ์ไปอย่างนี้น้องจะโอเคไหมมีครั้งหนึ่งที่แบบจะถ่าย
ใช่
TikTok กันอย่างเงี้ยเราก็แบบ
โอ้ย อ่ะไม่
เออก็อันนี้ก็เป็นคนคิดมากไงก็เลย
อ่ะเรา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 
เล่าเถอะ
ไม่
อ่า
เจมขอ
อันนี้ก็
อ๋อ อ่ะอ่ะ
กอดอะไรขนาดนั้นเฮ้อ
โอเคโอเคเจมอยากจะบอกว่าวันนั้นน่ะคือแบบมันเป็นวันที่แบบว่าเราถ่ายเราแบบเราแบบว่าเราถ่ายงานกัน
เออ
พี่เน้นคือขำอะไรขนาด
แล้วมีคน เยอะไงแล้วไอคลิปวิดีโอ
อืม
TikTok น่ะคือเราต้องไปถ่ายกันอยู่บนรถ
อืม
เจมก็รู้สึกแบบว่าเออถ้าเผื่อจะไปถ่ายกันตอนนั้นอ่ะมันไม่ทันไงเพราะว่าแบบพอเราถ่ายงานเสร็จเราต้องแบบไปซ้อมเต้นต่อ
อืม อืม
แต่แบบเราไม่ได้พูดให้เขาฟังขนาดนั้นเราก็แค่บอกว่าเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวค่อยถ่ายเพราะแบบว่ามันก็ยุ่งอยู่เราก็เก็บไปคิดว่าแบบเจมไม่อยากถ่าย
ใช่ ถ้าเป็นคนเป็นคนคิดมากไงว่าแบบน้องจะโอเค่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่ก็แบบเดี๋ยวมี
ไม
TikTok
spoil เหรอ
ไม่ใช่ spoil พูดไปสัมภาษณ์เขา
อืม
spoil แล้วเนี่ย
อะไร เนทก่อนก็ได้คือเนทอะ
สิ่งนี้อาจจะ
อยากบอกเจมนะว่าแบบ คือเวลาเจมเป็นอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่เนทอาจจะเป็นคนดูออกแต่บางทีพี่รู้ว่าเจมไม่โอเคในบางเรื่องอะ
อืม อืม
ที่พี่อะบางทีไม่ได้เข้าไปทักหรือเข้าไปให้กำลังใจเพราะพี่รู้สึกว่าเจมอยากอยู่คนเดียวมากกว่าแต่ไหนที่เจมไม่โอเคแล้วพี่สามารถที่จะคุยกับเจมได้
อืม
พี่ก็ทักไปให้กำลังใจเจมแต่แค่อยากจะบอกว่า
ทานโทษนะคะนี่สัมภาษณ์คู่จิ้นหรือสัมภาษณ์
ได้เพราะว่าพี่รู้ว่าเจม
อ่าคู่คู่จริงกันนะคะคู่รักเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวเจมขอตอบจากที่เจม
รู้ไปหมด
เราเดี๋ยวเจมไปที่เนทต่อนะครับ
อือหือ
เจมเป็นคนที่แบบมาอยู่กรุงเทพอะตั้งแต่ม หก ก็อยู่คนเดียวตลอดแล้วก็จะรู้สึกแบบว่าเวลาเรามีเรื่องเสียใจหรือเราไม่พอใจอะไรเราจะจัดการมันด้วยตัวเองไม่ไม่ไม่อยากจะโทรไปบอกแม่เพราะว่าเรากลัวว่าแบบเราจะเอาความทุกข์เนี้ย ไปให้แม่แบบต้องมาเป็นห่วงซึ่งมันก็เลยแบบติดเป็นนิสัยก็เลยมักจะไม่ค่อยบอกแต่แบบจริงๆมันควรบอกนะบางเรื่องก็หลายๆอย่างที่เจมก็ก็บอกก็อย่างเช่นไอ้เรื่องเมื่อคืนเนี้ยเจมเออเจมก็บอกพี่ว่าแบบเออเดี๋ยวค่ำๆเดี๋ยวค่อยคุยกันแต่เจมก็หลับก่อนเจมก็ไม่ได้บอก <laughs> เออนั่นแหละครับก็ประมาณนั้น
ใช่ใช่ น้องรอบครับ ห้ามให้เขา
เฮ้ยไม่ก็พูดไปเขาไม่รู้หรอก
ทำให้เขารู
มีสิ่งที่อยาก้จะบอกกับพี่ว่า
ขอรู้หน่อยเถอะ
อืมเราก็เริ่มมาด้วยกันอะไรเจนมาเคยคิดไว้ว่าแบบเวลาแบบเราทำงานอะไรเงี้ยเราอยากเติบเติบเราอยากเติบโตด้วยตัวเราเองเพราะว่าแบบว่าเราทำงานคนแบบคนคนเดียวตั้งแต่แบบเราเรียนอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าตอนเนี้ยพอเจอพี่อะคือความคิดมันเปลี่ยนเลยคือแบบพอเราได้มาทำงานร่วมกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบว่าอ่าก็อยากจะเติบเติบโตไปทั้งคู่อะไรเงี้ยเวลาแบบที่เจมอยู่จุดสูงสุดก็อยากให้พี่อยู่ด้วยอะไรเงี้ยแบบเราไปพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละก็มีปัญหาอะไรก็คุยกันหรือว่ามีความสุขเราก็ควรที่จะอยู่ด้วยกัน
ประคองกันไปเนาะ
ครับผมอันนี้คืออยากบอกพี่ใช่ไหม
ใช่ก็แค่อยากบอกแหละว่าแบบเอออยู่ด้วยกันไปนานๆเติบโตด้วยกัน
ครับ
ร้องไห้เหรอ
บอกว่าไม่ใช่ครับเป็นคนตาเศร้าครับโอ้
อันนั้นก็แกล้งเก่ง
ก็ซีรีส์อ่ะกับอานนท์นะครับก็เป็นภาคต่อจากพี่เจตคนกลางซึ่งอานนท์กับคิงก็จะเป็นเพื่อนของ
พี่เจกับน้องไม้ใช่ครับ
เจกน้องไม้ใช่ครับผมซึ่งเป็นตัวหลักของเรื่องพี่เจตคนกลาง
เจคนกลางน้องเอื้อ character เป็นยังไงครับ
ก็น้องเอื้อจะ character หยิ่งๆจะมั่นใจในตัวเองสูงแล้วก็จะแบบเป็นคนที่แบบจริงจังกับความรักมากๆนะครับแล้วก็มาเจอกับคิงที่ bad boy เจ้าชู้ไม่จริงจังแบบไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
รู้ได้ไงว่าไม่จริงจัง
ฮะ
อืมอืม
รู้ได้ว่าไม่จริงจัง
ก็ดูจากคิงเออ
อ๋อดูจากคิงใช่ครับ
ใช่ครับผมก็เอาง่ายคือจุดไฮไลท์ของเรื่องนี้ก็คือ
ซีรีส์ซีรีส์ซีรีส์
เอฟ ดับเบิลยู บี
อืมก็คือเป็น with benefit อะครับ
ใช่ครับ
ใช่ว่าเหมือนกับว่าจะเปิดเผยก็ไม่ได้จะ
ไม่คือคิงไม่ชอบเปิดเผยไง
เออ เอื้อก็ไม่ชอบเปิดเผยเหมือนกัน
ไม่เอื้อคือเอื้อจะเปิดคือเอื้อเปิดเผยแต่แบบว่าคือนั่นไงเดี๋ยวก็
อันนี้ spoil หรือเปล่าเนี่ย
นะฮะ
spoil แล้วเนี่ย
ใช่ปะ
spoil แหละ
มันไม่ได้
เราห้ามพูดเดี๋ยวเขาจะไม่ดูนะ
เออ เอาง่ายๆก็คือแบบว่า
อ๋อใช่เออมันมีพี่เออพี่อ่านจบแล้วแน่นอนจริงๆอ่ะเอื้อเป็นคนที่แบบจริงจังกับความรักมาก
ทีมงานก็คือแบบ
อ่า
แต่คิงอ่ะคือเป็นเหมือนกับเสเพไม่ได้เสเพหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเหมือนกับชอบไปทั่วครับเอื้อ
เสเพ นั่นแหละเสเพ
เออที่เหมือนกับแบบพอมาเจอเอื้อคือเอาตรงก็แอบรู้สึกดีแหละมั้งเออแต่เขาแบบไม่เชื่อใจเราว่าเรายังเจ้าชู้อยู่แต่
ก็เอื้อไม่ชอบคนเจ้าชู้ไงเออเออ
อืมก็อ่ะเจ้าชู้อาจจะแบบคนเดียวเจอคนเขาเรียกว่าอะไร
นั่นแหละ อะไรเนี่ย
เจ้าชู้กับหลายคนแต่ว่าอาจจะจริงใจกับคนเดียวก็ได้
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยมีพิรุษนะ
นะครับน่าจะเป็นแบบ character แบบว่าคือหลายคนชอบบอกว่าแบบบางบางทีผมเหวี่ยงอะไรเงี้ยใช่แบบว่าแบบทำหน้านิ่งๆเงี้ยแบบก็แบบเหมือนแบบเหวี่ยงเหมือนอะไรเงี้ยแต่จริงๆแบบไม่ได้เหวี่ยงครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันต่างมากๆเลยน่าจะเป็นเกี่ยวกับบุคลิกคำพูดคำจาท่าทางอะไรเงี้ยครับที่แบบว่ามันต้องแบบปรับค่อนข้างที่จะเยอะ
คือเอื้อเขาเป็นยังไงแล้วเจมเป็นยังไง
คือเอื้อจะต่างมากตรงที่แบบว่าเอื้อจะเป็นคนที่แบบมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากๆแล้วก็จะเป็นคนที่แบบว่าเก่งอะแบบเก่งเลิศเชิดหยิ่งซึ่งผมก็ไม่ค่อยเก่ง
ไม่หรอกเราก็เก่งแหมเราเก่งในแบบของเราไง
เออ เออเก่งของเรา
เอื้อเขาอาจจะเก่งในแบบของเอื้อแต่เจมส์ก็เก่งในแบบของเจมส์
โอ้ยจะไปอ่านนิยาย แบบแซ่บ
spoil spoil เก่ง
แซ่บเลยเหรอ
ๆใช่เอื้อแบบแซ่บมากเลย
เธออืมอืม
แบบแซ่บเกินอะ
ไปไม่ต่างกันคิงก็แซ่บเหมือนกัน ก็นี่แต่แต่เนี้ยเรามองกับกันว่าแบบคือเจมอะบางบางมุมอะความจริตหรือท่าทางเงี้ยคือมีความเป็นเอื้ออยู่นะครับความเป็นเอื้อสูงมากเพราะเหมือนกับแบบหันไปคือแบบอยู่ๆเขายืนแบบเท้าแบบไม่โทรศัพท์แบบว่าเหมือนกับทิ้งกำแพงอะคือจริตเอื้อเลยครับพี่
มันเป็นธรรมชาติ
นิยายเลือกเจมส์จริงๆครับผม
อ่าแล้วจริงอ่ะ
อ่ะส่วนคิงอ่ะเน้นมองว่าคิงอ่ะเป็นคนแบบการล่อนเจ้าชู้ชอบแกล้งชอบหยอกคุณเอื้อใช่ไหมครับแล้ว
เฮ้ยเป๊ะเลยนี่
ไม่คือความ
เหมือนเลยนี่อ๋อ
อ่ะอาจจะเหมือนคล้ายๆบ้าง แต่บอกความเจ้าชู้ไม่ไม่ไม่แน่นอนครับพูดเลยเพราะเนเป็นคนที่แบบรักเดียวใจเดียวเหมือนกัน
เออ
อาจารย์
เนี่ย
สายตาไม่เคยแผ่วเลยพ่อ
ครับ ไอ้ที่เหมือนก็คือความความความขี้แกล้งครับแต่คือแกล้งไม่ได้แบบบูลลี่คนอื่นนะครับเหมือนกับแกล้งแบบเอ้ยหยอกหยอกแบบเราเอ็นดูเขาเราเหมือนกับอยากปั่นประสาทเขาอย่างนี้
หยอกหยอก
แบบว่าเหมือนมันอยากกวนให้เขาแบบว่ามาสนใจเงี้ยแล้วแล้วแบบพอเขากวนคืนก็ฟ้อง
เออแบบให้รู้สึก แล้วแต่เขาแต่พอกลัวแต่เขาก็ไม่สนใจเหมือนก็เหมือนเอื้อเลยก็งงว่าแบบเออแต่
ทุกคน ทุกคนแกล้งน้องเน็ตเงี้ยเออน้องเน็ตด้วยนะเออ
อืม น้องเน็ตด้วยคือเน็ตเพิ่งรู้ว่าคิงอ่ะชอบแมวเหมือนกันนั้นได้ไปคุยกับนักเขียนบทเงี้ยนักเขียนบทเขาก็ให้พูดประสบการณ์เราแล้วก็พูดเฮ้ยเกี่ยวกับแมวแมวแมวแล้วพอปรากฏว่าพอมาเปิดนิยายดูคิงมันเล่นมันชอบแมวด้วยเหรอวะอย่างเงี้ยคือเราเป็นคนชอบแมวก็เลยเออรู้สึกแบบเอออะไรหลายอย่างในตัวคิงมันตรงในตัวเราเหมือนกันครับ
แต่ว่านี่แพ้ขนแมว
ไม่ไม่ได้แพ้พี่นี่
เจอ
ก็แพ้แมวก็แพ้เน้นหน่อยเนาะไม่ได้แพ้คิงเออเกี่ยวอะไรอ่ะ
เอ๊ะ ตอนนี้ตอนหน่อยก็เอาเนาะ
ได้เหรอเออ
ไม่ได
พี่เนท
มีใครไม่ได้คานได้นะครับพิมพ์มาเลยครับผม
้ ก็เอาจริงๆคำว่า best friend มันก็เป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนอยู่บนเตียงอย่างเงี้ยคิดว่าการที่จะเกิด
อืม
friend with benefit ได้มันก็ต้องเกิดจากความสมัครใจของทั้งสองฝ่ายใช่ไหมล่ะแต่แบบว่าเนี่ยคือเชื่อมาตลอดเลยว่าแบบความสัมพันธ์เนี่ยมันมันก็จบลงไม่สวย
อืม
เพราะว่ามันจะมีฝ่ายหนึ่งแหละที่แบบมันแอบรู้สึกจริงๆอาจจะน่ารักจังคนนี้เอ๊ะทำไมถึงแบบดูแลเราดีจังเนี่ยมันต้องอาจจะมีเล็กๆนิดนึงใช่ครับประมาณนี้
แต่ในความคิดเนี่ยเนี่ยรู้สึกว่าแบบมันเป็นสิ่งที่สองคนตกลงกันเพราะว่ารสนิยมของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันถูกไหมเราสามารถที่จะแบบเป็นอย่างนั้นได้แต่เราต้องแบบคุยกันก่อนแล้วแบบตกลงกันมันไม่ใช่ที่จะแบบอ่ะฝ่ายหนึ่งขัดขืนคนหนึ่งให้มาเป็น
อืมใช่ตกลงกันก่อน นั่นมันก็ไม่ใช่ละ
ใช่มันมันไม่ใช่ก็เลยรู้สึกว่าแบบมันก็ไม่ได้ผิด
แต่มันก็ต้องเกิดจากการที่แบบต้องคุยกัน
ยินยอมทั้งสองฝ่ายใช่
ใช่ ถ้าเผื่อสมมุติว่าแบบเราไปขอคำถามใหม่
ถ้าเป็นเจมส์เจมส์รู้สึกว่าเจมส์จะยอม commit กับความสัมพันธ์แบบ friend with benefit ไหม
ตอบในความเป็นจริงถ้าเผื่อมันมีโอกาสที่มันจะเกิดความสัมพันธ์นี้ขึ้นจริงๆอะครับแล้วเราไม่สามารถที่จะเลี่ยงได้มันอาจจะเกิดจากการที่แบบว่าเราสนใจในตัวเขามากจริงๆแล้วเขาก็สนใจในตัวเรามากจริงๆแต่แบบเราไม่พร้อมที่จะมีใครเหมือนกับเขาถ้าเผื่อความคิดเห็นความแล้วข้อตกลงมันมันเหมือนกันมันก็อาจจะเกิดความสัมพันธ์นี้ได้แต่ถ้าเลือกได้ก็ไม่ไม่ก็ไม่อยากมี
คือถ้าถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันก็รู้สึกว่าแบบก็คงต้องคุยทั้งสองฝ่ายถ้าฝ่ายนั้นโอเคแล้วเราโอเคแล้วแบบต้องต่างคนต่างไม่มีใครนะครับผมก็เลยรู้สึกว่ามันก็ลองเปิดโอกาสดูก็อาจจะแบบเป็นสิ่งที่ ไม่รู้ว่าผมก็ไม่รู้ว่าแบบมันจะโอเคไหมแต่ว่าอย่าแบบเขาเรียกอะไรถ้ามีแฟนอยู่แล้วก็ไม่ควรทำอะครับผมใช่ก็คือถ้าโสดแล้วแบบถ้ารู้สึกยังไม่อยากมีแฟนแล้วแบบเจอคนก็มองโอเคก็ได้มั้ง
อะไรยังไง
คำถามที่ยากมาก
ยากจริงๆครับก็ ก็โย
อะไรเอ่ย
ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไร
อะไร อะไร
แล้วแต่สถานการณ์ ใช่แล้วแต่สถานการณ์แล้วกันครับผม
เฮ้ยแป๊บเดียวมันเจอแล้วอ่ะ
ช็อตใหม่ละหนึ่ง
อืม
คือจะคิดถึงวันแรกที่เจอกันอยู่เลยพี่เป็นยังไงนี่ยังจำได้อยู่เลย
นี่ก็จำได้
คือเจไม่ได้มองพี่เขาว่าแบบเป็นคู่จิ้นเราจะมองเขาว่าเขาเป็นพี่เลยคอยดูแลกันคอยอะไรกันคำว่าเน็ตเจมอย่างเงี้ย คือเคยคิดอยู่เหมือนกันว่าแบบแล้วถ้าสมมติมีแค่เจมคนคนเดียวมันจะแบบ เติบโตได้ถึงทุกวันนี้ไหมไงซึ่งนั่นแหละก็อย่างที่พูดไปคำถามนั้นที่แบบที่บอกว่าแบบตอนตอนแรกที่ เคยคิดที่อยากจะเติบโตคนคนเดียวอยากจะยืนด้วยตัวตัวเองอย่างเงี้ยแต่แบบว่าพอแบบพอพี่ร้องไห้เหรออ๋อ
ไม่ก็พอมาเจอพี่เนยไงก็เปลี่ยนอ่ะเนาะ
ไม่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 คือแบบมันมีหลายๆอย่างที่มันมากกว่านั้นซึ่งแบบว่า
อืม
เดี๋ยวก่อนพี่เนทอ่ะจะเลื้อยอะไรขนาดนั้นไหลอะไรเก่งขนาดนั้น
เราก็แบบร่วมมือกัน มันก็ควรที่จะเติบโตไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจครับที่ได้รู้จักดูมันดิได้มาทำงานกับ ดูมันดิได้มาเจอครอบครัวดีๆอันนี้พูดจริงๆแบบได้ได้มาเจอ ทุกคนในดูมันดิแล้วได้รู้จักเจมส์เพราะรู้สึกว่าแบบคือถ้า ไม่ได้เจอดูมันดิตอนนั้นตอนนี้จะทำอะไรอยู่มันมีความสุขทุกครั้งที่ทำงานด้วยกัน
คำพูดขอบคุณในงานแต่งหรือเปล่าหรือว่าไง
กัน ไปเที่ยวด้วยกัน
เวลาอยู่ด้วยกันจริงๆแทบจะไม่คิดถึงเรื่องงานเลย
เอ๊ะ คล้ายๆนะ
คิดถึงแต่แบบว่าเฮ้ยวันนี้ไปกินอะไรกันดีเฮ้ยวันนี้ไปไหนกันต่อดีอะไรอย่างเงี้ยมันคือมันสนุกเวลาเราอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่แบบเวลาตอนที่แบบมันมีงานเราก็แบบคอยช่วยเหลือกันอ่ะอันนี้คือแบบว่าเป็นสิ่งที่แบบชอบ
มีแบบพี่ๆแฟนคลับเพิ่มขึ้นจากการที่แบบหนึ่งเรายังไม่มีผลงานการที่แบบเขาได้มารู้จักเราหรือเราได้รู้จักเขามากขึ้นมันเป็นสิ่งที่แบบเหมือนกับคอยที่แบบผลักแรงผลักดันให้เราแบบไปต่อเรื่อยๆคือไม่มีเขาเราก็แบบ
อืมใช่ครับ มันไม่มีกำลังใจ
มันไม่มีกำลังใจอ่ะ นี่เลยรู้สึกว่าแบบโหโคตรโชคดีอ่ะ
ฝากติดตามซีรีส์เรื่องพี่เจตคนกลางนะครับแล้วก็เรื่องอย่าเล่นกับอนลแล้วก็ตอนนี้ อยู่ในดูมันดิก็มีซีรีส์เรื่องนิ่งนิ่งเฮีย
นี่เฮียก็หาว่าซื่อครับผม
ใช่ครับนิ่งนิ่ง
ค่ายดูมันดีนะครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ฝากติดตามช่องทางส่วนตัวเป็น ไอ จี นะครับของพี่เน็ตแล้วก็ของเจมส์ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้แบบติดตามผลงานติดตามไลฟ์สไตล์ว่าแบบเจมส์กับพี่เน็ตชอบทำอะไรเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็ ยังไงก็ฝากติดตามดูคอนเทนต์หรือไม่ก็ดูเพลง cover เพราะว่าช่วงนี้แบบดูมันดิทำเพลงแบบ
อ่า
cover เยอะมากครับก็
ฝากพวกเราดูมันดิหลายๆคนด้วยมีน่าสนใจหลายๆคนเลยครับผม
ครับผมก็อย่าลืมไปกด
ใช่
subscribe นะครับชื่อช่องว่าอะไร
ดูมันดิทีวีครับผมฝากผลงานบอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงไว้นะครับตอนนี้ยังไม่มีกำหนดฉายนะครับแต่ว่าถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม
ที่ถ่ายทำไปก็มีเรื่องมาเฟียเดอะซีรีส์ก็ยังไม่มีกำหนดฉายเหมือนกันก็ฝากติดตามด้วยนะครับครับผมฝากติดตามเจมกับพี่เนทตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมที่ madan dot fun ด้วยนะครับผม
ติดตามกันด้วยนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับครับผมฝากกดไลค์นะครับ
ครับกดแชร์กด subscribe ที่ madan dot fun ด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
madan madan บันเทิง
รูปคือดี เอาละค่ะทุกคนก็คือแบบหลังจากที่ดูจบแล้วเนาะก็คือเหมือนว่า ไม่ได้สัมภาษณ์คู่จิ้นนะเหมือนสัมภาษณ์งานแต่ง ก็คือคำทงคำถามอะไรคือแบบเอื้อให้มากแล้วพอคำถามแบบเหมือนคำถามน่าจะเป็นคำถามสุดท้ายปะที่ถามว่าให้ recap ตัวเองในครึ่งปีหลังก็คือ คำตอบก็คือเหมือนแบบคำขอบคุณในงานแต่งเลยเนาะคือขอบคุณแบบทุกอย่างที่ทำให้สองคนนี้มาเจอกันอะไรประมาณนี้คือแบบคำตอบก็คือ เลียวเลียวไม่ไหวแล้วคำตอบแต่ละอันที่แบบตอบมาหรือว่าคำถามแต่ละคำถามที่แบบได้มีการถามไปคือ หวานมากคือเลียวอะไรขนาดนี้แล้วคือพี่เนทก็คืออะไรเอ่ยโลกเอียงหรอหรือว่าอะไรคือแบบ เก้าอี้น้องเจมส์คือแบบแทบจะไหลลงไปแบบตรงซบซบไหล่น้องเจมส์แล้วคือพี่เนทโอ้โหสกุงสกินชิพคือแบบมาเต็มมาเต็มอ๋อมาเต็มเลยคือ สัมภาษณ์นี้ก็คือเหมือนสัมภาษณ์งานแต่งมากกว่าเนาะเพราะว่าแต่ละอย่างแต่ละอย่างคืออาจจะมีแบบโป๊ะบะกันบ้างหน่อยเรื่องของการตอบคำถามก็ หรือว่าจะโป๊ะเนาะหรือว่าจะหรือว่าจะเป็น spoil ในตัวซีรีส์ต่างๆคือคู่นี้คือดูเป็นธรรมชาติมากเลยคือแบบแสดงออกได้เป็นธรรมชาติมากเลยเนาะก็คือ ชอบในความแบบยังไงร่างใหญ่กับร่างเล็กอะคือร่างพี่เน็ตคือแบบกำยำแบบสีผิวเข้มแบบกล้ามใหญ่ๆแล้วคือน้องเจมส์คือแบบ และมีกล้ามอยู่นะแต่ว่าบอบบางแบบดูน่าทะนุถนอมแบบ เป็นคู่ที่แบบเหมาะสมกันมากเนาะกับเน็ตเจมส์ก็เอาเป็นว่า ยังไงเนาะก็ติดตามผลงานของทั้งคู่ต่อไปเนาะไม่ว่าจะเป็นผลงานซีรีส์เนาะกับพี่เจตคนกลางหรือว่าอย่าเล่นกับอนลหรือว่าจะเป็นผลงานหนังเนาะแบบอย่างบอกโลกให้รู้ว่ารักเนี้ยที่แบบพี่เนทได้ไปถ่ายทำมาหรือว่ามาเฟียเดอะซีรีส์ที่น้องเจมส์ได้ไปถ่ายทำมาก็ต้องรอกันต่อไปเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็คือสถานการณ์ยังไม่ค่อยดีมากนักเท่าไหร่ก็ต้องรอว่ามีการจะปล่อยออกมาเมื่อไหร่เนาะสำหรับ ซีรีส์หรือว่าหนัง แต่ละเรื่องเนาะที่ทั้งคู่ไปถ่ายทำมาแล้วก็เอาเป็นว่ายังไงก็อย่าลืมติดตามผลงานของน้องๆไม่ว่าจะเป็นทาง ไอ จี หรือว่าทางในช่องของดูมันดีเองหรือว่าจะเป็นคอนเทนต์ต่างๆหรือว่าเพลง cover ต่างๆที่เขาจะมีการปล่อยออกมาแล้วก็ยังไงก็ติดตามแล้วก็ support ผลงานของทั้งคู่ต่อไปนะคะกับคู่จิ้นเน็ตเจมหรือว่าคู่ เรียกว่าคู่จริงได้ไหมคือ กิริยาท่าทางต่างๆคือ คือแบบว่ากิริยาท่าทางต่างๆคือแบบ แม่แลแม่แลดูเหมือนคู่จิ้นแล้วคือคู่จริงเลยคือแบบ อยากถามน้องเจมว่าได้ไปดูผีเสื้อที่ห้องพี่เน็ตหรือยังคือแบบ โอ๊ย คู่นี้คือเรียวเรียวขั้นสุดเนาะก็เอาเป็นว่ายังไงก็ติดตาม support กับผลงานของทั้งคู่ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปแล้วหากชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะหรือว่าจะเป็นคอมเมนต์ต่างๆเนาะเกี่ยวกับแนะนำคอนเทนต์ต่างๆเนาะว่าอยากให้ react คลิปไหนหรือว่าคู่ไหนบ้างก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะ บ๊ายบาย
ถ้ารู้อย่างนี้ น่าจะรักกันมาตั้งนาน นี่แหละคืออะไรที่ฉันต้องการต้องการ ได้มีเธอนั้นใกล้ๆ
รู้วันนี้